เมื่อก่อนนี้นะ มีเพื่อนชาวร้อยเอ็ดนะทำเมนูนี้ให้กินนะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรนะคะ ทุกคนก็มีไก่นะคะ แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็ตำตะไคร้พริกแห้ง หอมแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ เอามาหมัก หมักกับไก่นะคะ ทุกคนเนี่ยหมักเราหมักแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ก็จะใส่ ซอสหอยนางรม นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสผงนัวนิดนึง แล้วก็พริกไทยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ซีอิ๊ว แล้วก็ตามด้วย ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ เนี่ยค่ะเราหมักไว้ประมาณสัก แอดหมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ให้มันเข้ากันนะ เราก็ขยำขยำหมักให้เข้าเครื่องเครื่องที่เราตำไว้เข้ากันนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที แล้วก็หมักไว้อย่างนี้นะคะ ก็ เมื่อเราหมักได้ที่นะคะ เราก็เปิดเตาเลยค่ะทุกคน เปิดเตาแต่แอดจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนะคะ เพื่อไม่ให้ คนกระทะมันไหม้นะคะ เราเปิดไฟแล้วปิดฝาไว้เลยค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ เอ่อสิบนาทีแล้วก็เปิดดูนะคะ ห้านาทีถึงสิบนาทีเราเปิดดูนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ ปิดฝาไว้เรื่อยๆเลยนะคะ คนคนหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเมื่อมันได้แห้งได้ที่ใช่ไหมเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเพื่อนชาวร้อยเอ็ดที่เขาทำให้กินเนี่ยเขาเรียกเมนูนี้ว่าอะไรนะคะ แต่รับรองข้าวหมดหม้อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อก่อนนี้นะ มีเพื่อนชาวร้อยเอ็ดนะทำเมนูนี้ให้กินนะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกชื่ออะไรนะคะ ทุกคนก็มีไก่นะคะ แล้วก็มีตะไคร้ แล้วก็ตำตะไคร้พริกแห้ง หอมแล้วก็กระเทียมนะคะ แล้วก็ เอามาหมัก หมักกับไก่นะคะ ทุกคนเนี่ยหมักเราหมักแล้วก็ใส่เครื่องปรุง ก็จะใส่ ซอสหอยนางรม นะคะ แล้วก็ผงปรุงรสผงนัวนิดนึง แล้วก็พริกไทยนะคะทุกคน แล้วก็ ซีอิ๊ว แล้วก็ตามด้วย ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ เนี่ยค่ะเราหมักไว้ประมาณสัก แอดหมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะคะ ให้มันเข้ากันนะ เราก็ขยำขยำหมักให้เข้าเครื่องเครื่องที่เราตำไว้เข้ากันนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาที แล้วก็หมักไว้อย่างนี้นะคะ ก็ เมื่อเราหมักได้ที่นะคะ เราก็เปิดเตาเลยค่ะทุกคน เปิดเตาแต่แอดจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนะคะ เพื่อไม่ให้ ก้นกระทะมันไหม้นะคะ เราเปิดไฟแล้วปิดฝาไว้เลยค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ เอ่อสิบนาทีแล้วก็เปิดดูนะคะ ห้านาทีถึงสิบนาทีเราเปิดดูนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ ปิดฝาไว้เรื่อยๆเลยนะคะ คนคนหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเมื่อมันได้แห้งได้ที่ใช่ไหมเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ทุกคนมาทานข้าวด้วยกันนะคะ แต่จำไม่ได้ว่าเพื่อนชาวร้อยเอ็ดที่เขาทำให้กินเนี่ยเขาเรียกเมนูนี้ว่าอะไรนะคะ แต่รับรองข้าวหมดหม้อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ